ถ้าเราอยากจะเปิดธุรกิจ ก็ต้องใช้เงินจำนวนที่มากพอ ลองลงทุนกับหุ้นตัวนี้ดูละกัน ดูจากแผนที่เราเตรียมเอาไว้ คิดว่าก็คงไม่มีปัญหาอะไร คงไม่ต้องตรวจสอบอะไรให้เยอะแยะ เพราะพ่อเราเองก็สำเร็จตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ แค่นี้สบายมาก
ฮ่าฮ่า ก็เก่งตั้งแต่สมัยยังหนุ่มๆเลยล่ะนะ
ไหนดูผลสิ เอ๊ะ เอ๊ะ ผลการลงทุนมันขาดทุน แล้วแบบนี้จะเอาอะไรไปเหมือนพ่อกันล่ะ พ่อนั้นสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจหรือการลงทุน ก็ไม่เคยผิดพลาดเลย แถมพ่อนั้นยังมีเงินสำรองสำหรับตอนเกษียณอีก คิดมากไปก็คงไม่ได้อะไร เพราะงั้นต้องลองอีกครั้ง พ่อ เอ้ย ลูกชายโวยวายอะไรโอ้ยลมก็แรงจริงๆเลย ตายสิ ผมขอเงินไปลงทุนหน่อยได้ไหมครับ
อยากได้เงินอย่างนั้นเหรอ อ่ะเอาไปสิไอ้ลูกชาย
โอ้ขอบคุณครับพ่อ ถึงเวลากลับไปลงทุน เอาละ เราได้เงินมาจากพ่อแล้ว แผนการครั้งใหม่ก็เตรียมไว้เรียบร้อย คราวนี้แหละ มันจะต้องไม่ผิดพลาด ได้เวลาทุ่มสุดตัว ไหน ขอดูผลการลงทุนครั้งนี้สิ เอ๊ะ อะไรกัน นี่เรา ทำผิดพลาดอีกแล้วเหรอ ทำไมกันล่ะ พ่อ
<laughs> ไหนใครเรียกพ่อกัน อ้าวเป็นอะไรล่ะไอ้ลูกชาย ทำไมทำหน้าเศร้าๆอย่างนั้นล่ะ มีอะไรก็ปรึกษาพ่อได้นะ
คือผม อยากเปิดธุรกิจ แต่เงินไม่พอจึงได้นำไปลงหุ้น แต่ก็ขาดทุน ผมแค่ อยากจะทำให้ได้เหมือนพ่อก็เท่านั้นเอง
เยี่ยมยอดไอ้ลูกชาย มา พ่อจะอธิบายเกี่ยวกับความสำเร็จของพ่อ ตั้งแต่แรกพ่อนั้นก็ไม่ได้เก่งขนาดนี้หรอก มีผิดพลาดหลายครั้งเลย จนกระทั่งได้ไปรู้จักกับแอป Wealthmagik Wealthmagik นั้นได้ให้ข้อมูลการประกอบการลงทุนรวมไปถึงการให้บริการซื้อและขายทำให้พ่อนั้นได้เรียนรู้หลายอย่างมามากมาย จนมาถึงทุกวันนี้ก็สามารถกล้าลงทุนได้อย่างรอบคอบและไม่ประมาทจนเกินไป ที่พ่อมีทุกวันนี้ได้ก็ต้องขอบคุณ Wealthmagik เลยล่ะ
โห อย่างนี้นี่เอง ผมเข้าใจแล้วล่ะพ่อ ผมนั้นประมาทจนเกินไป ครั้งนี้ผมจะศึกษาอย่างรอบคอบ เอาละ จากคำแนะนำแล้วเลือกการลงทุนแบบนี้ละกัน ครั้งนี้มันจะต้องสำเร็จและไม่ผิดพลาด เอาละ มารอดูผลกัน เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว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  ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ กราฟอย่าเพิ่งตกสิ อะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะอ๋อในที่สุดก็สำเร็จจนได้ เย้ แม้เราจะมีผิดพลาดไปบ้าง แต่ก็ต้องขอบคุณคำแนะนำจากคุณพ่อและแอป wealthmagik เลยล่ะ ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้